เรงถูดเข่ยเ่นเลยเนี่ยโรงเวียนละมันตายหรือเปล่าขอบคุณพอไอสัตว์ช่างแม่เพราะวันน่าจะตายชื่อดูหลังโลเลยแต่ผมวิ่งไปได้ไหมมันตามันไปพี่เยอะนะพี่สวรรคนไอหนึ่ง multi k i โ l สวยเดมดไมหมด ผมผมผมเดี๋ยวขึ้นไปครับนล่างไอ้เก็บเก็บเก็บอก่อนนะผมจะไปโอ้ยโดนอุมหวกข้าบนเห็นไหมข้าบนมองเห็นไหมเหตุฉาดไป มันเอาเฮียอะไรมาวะคุณต้องกา่ช่วยไหนช่วยไหนเฮ้ยไอ้กัดข้างหลัง D V S นะสองตัวเลยไอ้ดมกาแล้วไ้ตรงจุดที่มาตอนแรกอะระวังไอ้ตรงนี้ไอ้บนข้างบนโลกแหละ เปี่ยนดิเปลี่ยนไปข้างล่างแลยนั่นตัวนี้รับครับไม่เห็นพป๊บนึ่งหนึ่งสองสามอุ้ยเอ็มหนึ่งเ็แไต้มต้นไม้ปะต้นไม้ปะก็คงต้องเล่นทีฝั่งเข้า

Shots. Headshot. shots. Headshot. Big shot Head shot. Big shot.

โผล่หลังเข้าหลังเข้านะรถดัเดเบเพลิงม,ม,มาลงรั่งไหน,ไหนลง